ขาวพรุนเลยค่ะข้างนอกอ้าว นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูนะคะ หลังบ้านเป็นยังไง เอ้ยหนาว หิมะก็ตกอยู่ค่ะ จะเมนมวน นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ เมื่อกี้นี่มืดหลายแนมบ่เห็น หิมะก็ยังตกอยู่เลยค่ะ ที่จริงนี่อยากเล่นได้ค่ะนี่ อยากเล่นนะคะนี่เบิ่ง ขาวพรุนเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่อยู่มานี่ปีแรกค่ะ ที่ว่าหิมะหลายมาก เบิ่งเนี่ยค่ะ ไปเข้าบ้าน หนาวจริงๆ หนาวมาก เดี๋ยวจะไปกวาดหิมะก่อน กวาดหิมะตรงนี้ นี่ เดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำพริกกินกับหมักม่วงค่ะทุกคน หมักม่วงนี่หน่วยหนึ่งก็พอแล้วค่ะ Wilaiguyซื้อมาสามหน่วยแบบนี้นะคะ อยู่มาจากร้านแขก หลายมื้อแล้วค่ะบ่มีเวลากิน บางเทื่อซื้อกับข้าวมาหลายซื้อของกินมาหลาย แล้วบ่มีเวลากินค่ะ กินก็อิ่ม กินอย่างหนึ่งก็อิ่ม เดี๋ยวต้องซื้อกระปุกมาใส่งามๆแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปลาร้า ปลาร้าคุณเปรี้ยว Wilaiguyก็ลืมเนาะ ว่าคุณเปรี้ยวส่งมาให้แล้ว Wilaiguyก็ให้น้องขายนำนะคะ Wilaiguyให้น้องขายอยู่บ้าน แล้วที่นี่ Wilaiguyก็โฆษณาบอกว่าปลาร้าคุณเปรี้ยวปลาร้าคุณเปรี้ยว คุณเปรี้ยวให้ Wilaiguyมาร้อยขวดค่ะ ก็เลยว่าเออ คุณเปรี้ยวว่าเจ้าก็ขายไปเจ้าโลดเลยว่าเส้นเอาไว้กินนำเอาขายนำ เปรี้ยวที่สวีเดนนะคะไผบ่รู้จักเนาะค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ปลาร้านี่บ่บ่ต้องใส่หลายค่ะ แกงก็แซ่บตำส้มก็แซ่บบ่ต้องใส่หลายบ่เปลือง คันเฮาบ่ฮู้เนาะคือปลาปลาอ่าคือปลาแดก อื่นแบบอื่นน่ะเฮาใส่หลายค่ะต้องใส่หลาย บ่เค็มแต่ว่าเปลือง อันนี้เฮาก็ ใส่บ่ต้องใส่หลายแต่มันเป็นน้ำพริกเนาะค่ะ Wilaiguyก็ใส่หลายแน่ แซ่บ บ่เค็มพอดีเพราะเขาใส่น้ำตาลไปหลายเนาะค่ะ มาค่ะทุกคน Wilaiguy โอ๊ยปอกเปลือกหน้าโผดเสียดาย ที่แรกว่าจะกินทั้งเปลือกเลย ก็เลยปอกออกหน้าแน่ ฝานดีกว่า เน่าแล้วค่ะหน่วยหนึ่งเหลืออีกหน่วยหนึ่ง บางเทื่อก็เกือบลืมนะคะ คันกินอีหยังไปแล้วเทื่อเดียวจะบอมันจะอิ่มจะบ่ค่อย จะกินหลายเทื่อจังซี่นะคะ นี่ก็บ่ค่อยอยากได้อาหารแกะนี่ แฟนอบแกะลูกสาวก็บ่มัก แต่บางเทื่อคันเฮ็ดให้แซ่บก็แซ่บค่ะแกะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากอาหารไทย บ่ค่อยอยากอาหารแบบแห้งๆอาหารแกะพวกอาหารแบบ คือมันฝรั่งคือหยังแบบนี้นะคะ เบื่อค่ะ อ้อ บ่รู้ว่าแฟนเพิ่นจะเฮ็ดกินกับหยัง หน่วยน้อยๆนี่เนื้อหลายๆค่ะบักม่วง ช่วงนี้จะเข้าหน้าบักม่วงแล้วเนาะค่ะบ้านเฮาเมืองไทยนะคะพูดถึงเมืองไทยเนาะ เดี๋ยวไผจะบ่รู้บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านใดเนาะสิว่าอีกแหละ นี่ค่ะทุกคนเนื้อหลายๆน้อยๆนี่ นี่แหละค่ะบ่ได้พิถีพิถันบ่ได้แบบว่าจัดแจงหยังดอกค่ะตามเป็นจริงชีวิตจริงก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะ Wilaiguy แบบนี้เลยค่ะบ้านๆกินแบบนี้ค่ะ ซกมกซกมกแน่เนาะค่ะเนาะนี่ มาค่ะทุกคน เห็นใส่เสื้อตัวเก่านี่เฮ็ดคลิปต่อกันเลยนะคะบ่ได้ว่ามาเปลี่ยนเนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่อาบน้ำเด้อค่ะคลิปก่อนหน้านี้ก็ Wilaiguy ลงปุ๊บ Wilaiguy ก็มาเฮ็ดคลิปนี้นะคะ อืม แซ่บ อืมเปรี้ยว เปรี้ยวได้ใจมาก ให้ลูกสาวไปซื้อโค้กแป๊บนึง just a second อืม ให้ลูกสาวไปร้านค้าไปซื้อโค้ก อยากกินโค้กค่ะ อยากดื่มโค้กมักบอกกิน อยากดื่มโค้กก็เลยถามลูกสาวอยากกินบ่อยากกินก็ไปซื้อเด้อลูก ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงจะหกโมงแล้วนะคะ อยู่ไอร์แลนด์เหนือ อืม มึง แซ่บ อืม ซื้อหยังมาให้อีกแล้วค่ะทุกคน ไฟนะคะ สิครบทุกอย่างแล้วมั้งนี่ จะซื้อมาใส่จักรยานนะคะ นี่ อันนี้ ไฟอันนี้ อ๋อ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
To affect them now. So it's a bit too early to say
Yeah.
which product uh, will be talking about.
So it's just kind of wait, wait and see. And of course, with, with a shortage, there's sometimes a, a premium for, for those goods that, that are in short supply. Basil, it's all, all very interesting. Thanks for speaking to us. Basil Gernon, who is a professor of international security at Lancaster University. Well, that's it for this week. Thanks for